สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับลงพุงมูฟวี่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Raised by Wolves ให้รับชมกันนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยหนังเรื่องนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวของแอนดรอยหญิง ที่ทำหน้าที่เป็นแม่ให้กับเด็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่อพยพไปอยู่ยังดาวที่ห่างไกล โดยหนังเปิดเรื่องราวมาที่ดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ซึ่งเป็นดวงดาวที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ ถูกค้นพบโดยกล้องเคปเลอร์เมื่อไม่นานมานี้ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ว่า สภาพอากาศและอุณหภูมิของดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ดวงนี้ จะมีความคล้ายคลึงกับโลกมนุษย์ของเรา และมนุษย์ก็จะสามารถอยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ได้ด้วย ในเวลาต่อมาได้มียานลำหนึ่งตกลงมายังดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี โดยในยานลำนี้นั้นมีฟาเธอร์กับมาเธอร์ โดยทั้งคู่นั้นเป็นหุ่นแอนดรอยด์ เมื่อลงมาถึงพื้น พวกเขาก็ได้รีบขนข้าวของออกจากยาน จนมาเธอร์เกือบตกลงไปในหลุม ในขณะที่ทั้งคู่กำลังพยายามขนของออกจากยาน แต่ยังโชคดีที่ฟาเธอร์นั้นช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันออกเดินเท้ามาเรื่อยๆ จนพบเข้ากับพื้นที่ที่เหมาะสม พวกเขาเลยพากันตั้งแคมป์ขึ้น และพวกเขาก็ได้เริ่มดำเนินภารกิจของพวกเขา ก็คือการมีลูก โดยพวกเขานั้นก็จะมีอุปกรณ์สำหรับให้กำเนิดเด็กทารกขึ้นมา และเมื่อเวลาผ่านไปเก้าเดือน มาเธอร์ก็พร้อมที่จะให้กำเนิดลูกๆของเธอ โดยฟาเธอร์ก็เป็นผู้ที่ทำคลอดให้กับเธอด้วยตัวเอง โดยเขาได้นำเด็กทารกขึ้นมาจากของเหลวใสๆ มาวางเรียงกันไว้ในภาชนะ แต่พอมาถึงเด็กคนสุดท้าย ดูเหมือนพวกเขาจะเจอกับปัญหาเข้า เพราะว่าเด็กคนนี้นั้นไม่หายใจแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าเด็กคนสุดท้ายนั้นได้ตายไปแล้ว ฟาเธอร์เลยบอกมาเธอร์ว่า เราต้องเอาเด็กคนนี้ไปกำจัดทิ้งซะ ไม่เช่นนั้นมันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กคนอื่นๆ แต่ว่ามาเธอร์ก็ไม่ยอมนะครับ เธอเลยนำเด็กไปลองรักษาดู เมื่อเธอกอดให้ไออุ่นแก่เด็กทารกคนนั้น ปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เด็กคนนั้นได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ฟาเธอร์และมาเธอร์เลยได้ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่า แคมเปียน ตามชื่อของผู้ที่สร้างหุ่นแอนดรอยด์ขึ้นมา และเมื่อเวลาผ่านไปสี่ปี เหล่าเด็กๆก็ได้พากันเติบโตขึ้นมา ฟาเธอร์และมาเธอร์ก็เฝ้าสอนความรู้ทุกอย่างให้กับเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีชีวิตรอดบนดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ดวงนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ก็ได้เริ่มมีเรื่องร้ายๆตามมา เด็กๆเริ่มพากันทยอยตายกันไปทีละคน เด็กคนหนึ่งได้ตกลงไปในหลุมที่มาเธอร์เกือบเคยตกลงไป ส่วนเด็กคนที่เหลือก็เริ่มพากันทยอยป่วย เพราะว่าสภาพอากาศของดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี นั้นมันโหดร้ายเอามากๆ และเมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง ปี จากเด็กทั้งหมดที่เกิดมา หก คน ตอนนี้ก็เหลือเด็กเพียงแค่สองคน ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กับแคมเปียน แล้วต่อมาเด็กผู้หญิงนั้นก็เริ่มป่วย อาการของเธอก็แย่ลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเธอก็ตายลงไป เหลือเพียงแคมเปียนเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ และในค่ำคืนวันหนึ่งฟาเธอร์ก็ได้ยืนมองขึ้นไปยังบนท้องฟ้า เขาก็เห็นยานลำหนึ่งกำลังบินมายังดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เขาก็เลยเข้าไปบอกมาเธอร์ว่า หากพวกเขาปล่อยไว้แบบนี้ แคมเปียนจะต้องไม่รอดแน่ๆ เพราะแคมเปียนจำเป็นต้องมีมนุษย์คนอื่นคอยอยู่เป็นเพื่อน และคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แคมเปียนจึงจะมีโอกาสรอด เพราะพวกเขาทั้งสองนั้นเป็นเพียงแค่หุ่นแอนดรอยเท่านั้น สักวันหนึ่งทั้งสองก็ต้องหมดพลังงาน และก็เครื่องพังลงไป แต่มาเธอร์เธอก็ไม่ยอมฟังที่ฟาเธอร์บอกนะครับ เธอจะเลี้ยงแคมเปียนด้วยตัวของเธอเอง ฟาเธอร์ก็เลยตัดสินใจลงไปในหลุมที่ยานของพวกเขาตกลงไป เพื่อที่จะส่งสัญญาณติดต่อสื่อสารกับยานที่เขาเห็นบนท้องฟ้า และเมื่อมาเธอร์รู้ เธอก็โกรธมาก และเข้ามาต่อว่าฟาเธอร์เป็นการใหญ่ และด้วยความโมโห เธอก็ได้จับฟาเธอร์ฟาดใส่เขี้ยวของซากสิ่งมีชีวิตโบราณ จนเขี้ยวนั้นทะลุร่างของฟาเธอร์ ทำให้ฟาเธอร์นั้นตายไปในที่สุด แต่ว่าสุดท้ายแล้ว แคมเปียนก็ได้ลงไปยังยานและเปิดระบบติดต่อสื่อสารขึ้นมา เมื่อมาเธอร์รู้เรื่อง เธอก็โกรธแคมเปียนมากๆ ทำให้ระบบภายในร่างกายของเธอเริ่มแปรปรวน เธอก็ได้แสดงอาการแปลกๆออกมา จนสุดท้าย เธอก็ล้มลงหมดสติเครื่องดับไป แคมเปียนเมื่อเห็นมาเธอร์ล้มนอนอยู่ ด้วยความที่เขารักมาเธอร์มากๆ เขาก็ได้นำผ้าห่มมาห่มและนอนอยู่ข้างมาเธอร์ ท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาอย่างหนัก และหลังจากที่ทั้งสองตื่นขึ้นมาก็พบว่า ได้มีมนุษย์ลงมายังดาวดวงนี้ นำทีมมาโดยมาคัส โดยมาเธอร์ก็ได้ต้อนรับพวกมนุษย์เป็นอย่างดี เธอได้เชิญพวกมนุษย์เข้ามาทานอาหารภายในบ้านของเธอ พอลับหลังมาคัส ก็ได้แอบมาคุยกับแคมเปียน และบอกแคมเปียนว่า รู้หรือเปล่าว่ามาเธอร์จริงๆแล้วคือหุ่นแอนดรอย และเขายังบอกแคมเปียนอีกว่า แคมเปียนจะอยู่กับแอนดรอยไม่ได้ แคมเปียนควรไปอยู่กับพวกเขาที่เป็นมนุษย์ แต่ว่าแคมเปียนนั้นก็ไม่ยอมไปกับมาคัส มาคัสเลยจะลักพาตัวแคมเปียนไป เมื่อมาเธอร์รู้เข้า เธอก็โกรธมาก เธอได้จัดการลูกน้องของมาคัสไปคนหนึ่ง จากนั้นทหารที่เหลือก็พากันเข้ามาจัดการเธอ เธอก็เลยใช้พลังคลื่นอัลตราโซนิกจัดการกับพวกทหารไป โดยพลังนั้นทำให้ร่างกายของพวกทหารถึงกับเละคาที่ไปเลยครับ มาคัสเมื่อเห็นแบบนั้นก็ได้รีบวิ่งหนีไปแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ เมื่อมาเธอเห็นว่ามาคัสจะหนีไป เธอก็ได้กลายร่างเป็นร่างที่ใช้ในการต่อสู้ จากนั้นเธอก็ลอยขึ้นไปบนอากาศ และบินตามมาคัสไป มาคัสเมื่อมาถึงยานก็พยายามจะเปิดเครื่องยานเพื่อหนี มาเธอก็เลยบินลงมาดักที่หน้ายานของมาคัส มาเธอเธอมีพลังบางอย่างที่ทำให้ยานไม่สามารถเปิดเครื่องได้ และเมื่อเธอเข้าไปในยาน เธอก็ได้กระชากตัวมาคัสโยนออกมาจากยาน แล้วเธอก็ขับยานลำนั้นบินขึ้นไปในอวกาศ เมื่อเธอขึ้นไปถึงอวกาศ เธอก็พบเข้ากับยานแม่ของพวกมาคัส เธอจึงได้ปลอมตัวเป็นมาคัส และเข้ามาในยานแม่ลำนั้น เมื่อเธอพบกับลูกเรือของยาน เธอก็ปล่อยคลื่นพลังเสียงอัลตราโซนิกใส่ทุกคนจนร่างแหลกเหลวไปหมด หลังจากนั้นเธอก็เข้าควบคุมยานแม่ลำนี้ บังคับให้มันตกลงไปกระแทกกับพื้นดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี จากนั้นเธอก็สำรวจภายในยานไปเรื่อยๆ จนไปพบเข้ากับห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยเด็กๆ ส่วนทางด้านมาคัสที่อยู่ผิวดาว เขาก็ได้แต่ยืนมองยานแม่ของเขา ตกลงมากระแทกกับผิวดาวจนเกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นมาเธอก็ขับยานเล็กลงมาจอด อย่างที่อยู่ของเธอและแคมเปียน พอเปิดประตูยานเล็กออกมา เราก็จะได้พบว่ามาเธอร์นั้นเธอไม่ได้กลับมาคนเดียวนะครับ เธอยังพาเด็กๆกลับมาอีกด้วยอีกห้าคน ตามจำนวนเด็กๆที่เธอให้กำเนิดขึ้นมา ที่ตายไปก่อนหน้านี้ แล้วเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไง มาเธอเธอจะเลี้ยงเด็กๆที่พากลับมายังไง ก็ต้องติดตามกันในตอนต่อไปแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Rise by Wolf ในตอนที่หนึ่งนี้ กราบสวัสดีและทักทายทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมมีสินค้าจากทางช่องของเราเองมานำเสนอครับ เป็นน้ำพริกกากหมู หรือว่าน้ำพริกแคบหมูนั่นเองครับ ซึ่งทางช่องของเราก็ทำขึ้นมาเองนะครับ สามารถนำไปทานเป็นเครื่องเคียงคู่กับกับข้าวได้หลายอย่างเลยนะครับ หรือจะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยไปอีกแบบเลยครับ รสชาติไม่จัดจ้านจนเกินไป เด็กๆก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันครับ หากท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดที่ ไอ ดี ไลน์ของแอดมินน้องหญิง ที่ผมขึ้นไว้ให้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยครับ หลังจากรับชมกันแล้ว คิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกับแอดได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ